ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราเข้าไปสู่เกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาลุยตีผู้เฒ่าตะขาบนะครับผม <laughs> มาจังหวะนี้ครับสำหรับผู้เฒ่าตะขาบนะครับก็ได้มาตีแบบเต็มๆสักทีครับมาครับแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกนี่เลยครับผม Wisdom Top Up ครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยครับ แพ็กเกจ เก้าร้อยสี่ คูปองเนี่ย หรือว่า เก้าร้อยสี่ แบงค์ส้มเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าถูกที่สุดในไทยแล้วนะครับ หาร้านถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund เลยนะครับสำหรับใครที่อยากหาร้านเติมเกม One Punch Man นะครับ อย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับสำหรับผู้เฒ่าตะขาบของเรานะครับ มาตรงนี้ครับเราก็จะใช้จัดทีมแบบนี้เลยครับ พลังประมาณ สิบ ล้านนะครับ แล้วก็มีซูริวนะครับ เป็นตัว damage ครับซูเปอร์ดักชายอะตอมิกเกลวินซอมบี้แมนราชาซีฟูดนะครับ ก็จะเป็นตัวหลักในการทำ damage นะครับ ก็จะเป็นการ boost speed boost damage จากตัวราชาซีฟูดนะครับ ต่อยแบบเน้นๆ ต่อยแบบแรงๆนะท่านผู้ชม รวมถึงเกลวินครับกับอะตอมิกที่จะแจกตัวของบทขยี้ครับ แล้วก็มีโบนัส damage จากการบทขยี้ด้วยนะครับซูเปอร์ดักชายครับเราใส่มากัน damage นะครับ แล้วก็เป็น damage เดี่ยวที่ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะสำหรับเจ้าดักชายของเรา โอเค มาครับในเกมแรกครับเดี๋ยวผมปล่อย run ยาวๆไปดูว่า damage ได้เท่าไหร่ครับสำหรับพุทธขาบมาจังหวะนี้ครับเปิดมาก่อนหนึ่งล้านแล้วก็เตะเลย แล้วดูเกวินเตะอัดหน้าจังหวะนี้โอ้โหสองล้านเก้าครับอันนี้ก็เป็น ultimate skill ที่มาจากการไล่โจมตี passive ตัวของกลยุทธ์นะครับก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าเกวินตัวนี้แล้วเตะมาหนึ่งล้านแปดโอ้โหเน้นๆแล้วก็อีกาสนายต่อยจังหวะนี้โอ้โหสองล้านเจ็ดนะครับผมดอกนี้แบบเน้นๆแบบเบิ่มๆมาครับแล้วก็ซีริวไล่ต่อมาเจ็ดล้านสามครับแล้วก็ไล่ต่อยซ้ำมากระดูกหักสิบสองล้านครับจังหวะนี้ครับราชาซีฟู้ดต่อยสิบสองล้าน damage ครับผมมีกระดูกหักสีเหลืองของซีริวนะครับทำให้ damage เนี่ยแรงขึ้นค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแล้วก็กระทืบพุทธตะขาบต่อยมาติดคริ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  critical แล้วก็สิบสามล้านสิบสามล้านแปดแสนสิบสามล้านเจ็ดแสนโอ้โห โอ้ยแบบเน้นๆเลยซูริวต่อยมาประมาณเกือบสี่สิบล้านนะครับจังหวะนี้นะประมาณสี่สิบล้านได้นะครับสิบสามล้านแปดแสนโอ้โหบวกบวกกันนี่เกินสี่สิบล้านนะ damage ของซูริวครับสังเกตดูว่าเวลาออก skill หลักเนี่ยก็ประมาณสี่สิบกว่าล้านนะครับ รวมกับการต่อยครั้งแรกแล้วเนี่ยส่วนตัวอื่นเนี่ยก็มาถึงเวลาทำ damage ปั๊มสี่ล้านแปดนะครับผมมาจังหวะนี้แล้วก็ซูริวต่อยเปิดมาเจ็ดล้านนะครับแล้วจังหวะนี้อีกาฟานายต่อยยับไม่ที่แปดล้านหนึ่งนะครับผมเร่ง boost damage กับเจ้าซูริวครับแล้วก็มาปั่นทอร์นาโดจากดาร์กชายแล้วก็ต่อยมันดีสามล้านห้ากระดูกหักแล้วก็เกวินเตะซ้ำมาดอกนี้เท่าไหร่ปั๊มมาแปดล้านแปดนะครับผมจังหวะนี้ อีกาสนายไล่ต่อยอีกหนึ่งทีโอ้โหแบบเน้นๆเบิ่มๆอ่ารับ damage ไปเต็มๆกระดูกหักแล้วก็ ต่อยมาเจ็ดล้านเก้าหือ ใน meta ที่กลยุทธ์เนี่ยมันมีครบครบเยอะๆเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแรงครับแล้วก็องค์ตรงนี้คุโยดงดงคุโยสิบสามล้านครับค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยครับในกรณีที่เราเนี่ยโอ้โห skill ครบนะฮะตัวครบนะฮะท่านผู้ชมใส่แบบนี้ไล่ ulti แบบเพลินๆอ่ะแล้วก็ตู้มาตีไม่เข้าเลยนะท่านผู้ชมเรามีเกราะค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับจุดๆๆๆๆเต็มเลยนะดอกนี้นะครับอ่าไล่เตะมาจังหวะนี้เตะยัดหน้ามาเสยปั๊มหนึ่งที่เจ็ดหนึ่งสี่ล้านเจ็ดพูดสี่ล้านเจ็ดเน้นๆสี่ล้านเจ็ดแน่นๆแล้วก็เตะหนึ่งทีแล้วก็จึงโยสามล้านเจ็ดครับแล้วก็เตะมาอีกหนึ่งรอบเตะติดซ้ำกระดูกหักไปถึงเก้าล้านไหมวะโอ้โหแปดล้านเก้า แบบเบิ่มเบิ่มเน้นๆเลยนะครับผมจังหวะนี้ครับ โอเคครับต่อมานะครับผมไล่ต่อยอีกาสนายปุ๊บปั๊บรับโชคมาโอ้โหเก้าล้าน damage เกือบจะถึง phase สี่แล้วครับสำหรับเกมแรกนะคือผู้เล่นตะขาบเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สาม stage นะครับแต่นี้เป็น stage แรกนะครับเป็น อ่า phase สามใน stage แรกนะครับผมเดี๋ยวใกล้จะครบ stage สามแล้วแล้วต่อยหนึ่งทีโอ้โห มาครับเข้าสู่ stage สี่นะท่านผู้ชมครับจังหวะนี้แล้วก็ปั่นเปิดไปก่อนเลยเหลือแค่อะตอมิกตัวเดียวอะตอมิกเราปาดมาจังหวะนี้ปั๊บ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  damage ไปสี่ล้านเก้านะคือ damage อะตอมิกมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัว damage เอ โอ อี เป็นหมู่อยู่แล้วนะครับเอามาแจกบทขยี้นะแล้วก็ปาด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 จังหวะนี้สี่ล้านครับโอ้โหเน้นๆแล้วก็เตะยอดหน้าจากทางฝั่งเกวินปั๊มมาห้าล้านหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วก็ซุยริวไล่ต่อยมาเจ็ดล้านเจ็ดนะครับผมดอกนี้แล้วก็อีกาสนายต่อยมาที่สิบสามล้านห้าแสนนะครับผมจังหวะนี้แล้วแล้วปั่นปื๊ดมาสามล้านสามนะครับแล้วก็เอาตรงตรงคุโย หนึ่งทีสามล้านเจ็ดนะแล้วแปดล้านเก้าเตะมาเก้าล้าน stack damage ใน phase สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงสุดติ่งสุดกระดิ่งนะโอ้โหจังหวะนี้ไล่โถม damage มานะครับคือ phase แรกเนี่ยเราควรที่จะอ่าให้ skill มัน run ไปให้ครบก่อนนะครับแล้ว phase ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ phase แรกเลยคือเกมแรกเนี่ยเราควรจะไล่ run ให้มันแบบ skill มันครบๆก่อนทั้งสาม stage นะครับพอในรอบสองเนี่ยที่เราตีตะขาบรอบสองเนี่ยนะครับก็กดข้ามไปเลยก็ได้ครับมันก็จะอิงจาก damage ที่เราเคยทำได้ครับมันก็จะคำนวณแบบอิงแบบเอ้ยครั้งที่แล้วคุณทำได้เยอะประมาณนี้อ่าครั้งนี้คุณก็อ่าได้ประมาณเดิมเอออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมาครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ phase ต่อมานะครับผมมาตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับทีมที่เราใช้นะครับก็จะเหมือนเดิมเป๊ะๆนะท่านผู้ชมจังหวะนี้อ่ะ ปึ๊บมาเหมือนเดิมเป๊ะลุยนะครับเตรียมพร้อมเรียบร้อยอ่ะ มาครับตอนนี้ในช่วงที่สองนะท่านผู้ชม ช่วงที่สองแบบเบิ่มๆแล้วก็ฟัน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 แบบดิจิตอลโอ้โหนี่ดอกนี้ ฟันฟันแล้วก็เตะยอดหน้ามาหนึ่งทีโอ้โห นะดอกนี้แล้วก็ บื้อปรืดปราดรับโชค ไล่ต่อยมาเต็มๆแบบเบิ่มๆอ่ะ แล้วเตะยอดหน้าหนึ่งทีครับแล้วก็ไปอีกาสนายอีกาสนาย ต่อยไปแล้วจังหวะนี้ต่อยไปแล้วแบบดิจิตอล แล้วก็อีกาสนายต่อยไปอีกหนึ่งทีห้าล้านเจ็ดนะครับ stack damage เรื่อยๆเบิ่มๆต่อยมาโอ้โหแล้วก็โอ้ยจินคุโยจินคุโยแล้วคนจินคุโย ยี่สิบสามล้าน damage ท่านผู้ชมดอกนี้ครับสิบสามล้าน damage แล้วก็ดังใจปั่นมาสี่ล้านสิบสี่ล้านครับ phase นี้ปาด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 มาแล้วดอกนี้แบบเบิ่มเบิ่มแล้วก็ต่อยมาออนติคุโย อีกสนายต่อยอีกหนึ่งที เอาแบบเบิ่มๆเอาแบบเน้นๆนะผู้ชมโอ้โหแล้วก็โดนกัดมาไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะครับคือพุทธตะขาบเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรใน meta ปัจจุบันนี่มันกระสอบทรายเดินได้นะเพื่อน <laughs> เราเรียกว่าไอ้คำนิยามของไอ้ตัวนี้คือกระสอบทรายเดินได้นะ นี่ครับแล้วก็ปั่นหนึ่งที่โอ้โห กระสอบทรายเดินได้ อ่ะ จังหวะนี้เตะอือหือเตะย้อนหน้าไปทีหนึ่งแล้วก็อีกะสนายนี่ต่อยหน้าสักทีแล้วก็ฟันโอ้โหอีกาสนายตุบตับตุบตับโอ้โหเนี่ยเน้นๆกันไป อ่ะเดี๋ยวดองดองคุโยดองดองอีคุโยต่อยมา แล้วก็ดองดองรัวๆดองดองเน้นๆดองดองเน้นๆแบบเบิ่มๆโอ้โหนี่ดองดองอีกทีที ไงล่ะมึงเจอดองดองรัวๆแล้วก็อีกาสนายต่อยมาโอ้โหจังหวะนี้ แหม หวานปากหวานปาก อ่ะไล่อันตีไปนะครับจังหวะนี้ แล้วก็สบายๆนะครับสบายๆอยู่แล้วตรงนี้เราค่อนข้างที่จะเดือดอยู่แล้วนะครับ อ่ะโหนี่เฟสสองไปนะครับคืออย่างที่บอกไปนะพอเวลาเราไล่มาเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปรอแบบ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้ดูแล้วนะเราก็จะกดข้ามข้ามไปเลยนะครับอีกสองอีกสองรอบที่เหลือนะครับในการตีตะขาบเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูกันว่า damage ที่ รวมมาเนี่ยนะครับเราจะได้อันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตีรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะพันกว่าล้านมั้งเพื่อน นะครับผมคิดว่าน่าจะพันกว่าล้านนะเออน่าจะประมาณพันกว่าล้าน อ่ะจังหวะนี้ อีกาสนายอีกาสนายมาแล้วแม่จ๋ามาแล้ว นะครับดอกนี้อีกาสนายอีกาสนายนี่แม่จ๋าต่อยมาหนึ่งทีแล้วก็ดองดอยคุโย ปังติดคริเต็มๆเกือบจะครบแล้วเฟสนี้ แล้วก็ดองดอง สิบสามล้านนะผู้ชมโอ้โห
俺の肉体を見ている。
คือเมื่อไหร่อาวุธเฉพาะมันจะเข้านะเพื่อนๆ คือผมก็รออาวุธเฉพาะไอ้ซุยริวอยู่เนิ่นนานนะ ก็รอลุ้นมาอีกทีว่าแบบแม่งเมื่อไหร่จะเข้าว่ารอมานานแล้วนะครับ จี โอ จี เอ็ม มันก็เหลี่ยมไง แล้วเซิร์ฟเวอร์อื่นเขาก็มีแล้วไง แล้วเราก็โดนตบไง ก็โดนเหลี่ยมมาเดจังหวะนี้ก็โดนเหลี่ยมมาเดนะ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์เรา ห้าเก้าสี่ ครับ ค่อนข้างที่จะโดนเหลี่ยมพอสมควรนะ เพราะว่า จี เอ็ม นี่แหละนะครับ โอ้โห แม่งรู้มากนะครับผม ห้าเก้าสี่ แล้วบ่นนิดนึง ห้าเก้าห้า บอก ห้าเก้าห้า ห้าเก้าสี่ ไม่มี เพราะว่าเป็นเซิร์ฟใหม่ ห้าเก้าห้า เซิร์ฟเปิดหลังกู แป๊บเดียวมาเลย โอ้โห นะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็อดไปสำหรับวุฒิริวนะ ก็ อ่ะเมื่อไหร่จะมาก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะท่านผู้ชม อ่ะอีกาสนายต่อยมา อือหือโอเค phase นี้เรียบร้อยครับสำหรับการติดตะขาบนะ มาครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเรา ปล่อย turn ไว้สองรอบแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะกดข้ามไปเลยนะครับ อ่ะกดข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวดู damage ว่าเท่าไหร่ damage ที่ได้เนี่ยเราเท่าไหร่นะครับ มาจังหวะนี้ อ่ะดอกนี้เบิ่มเบิ่มอ้ำโอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยโอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยหน่วยสี่ร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบล้าน ซึ่งตัว damage สูงสุดเนี่ยเป็นซุยริวนะครับที่ทำ damage stack เยอะสุดนะครับ ก็สมกับเป็นลูกรักใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมกับการตีตะขาบนะครับ เดี๋ยวผมขอดูดิว่าอันดับเท่าไหร่ โอ้โห อันดับสิบสามไม่ติดอันดับ เพราะว่าเรายังตีไม่ครบ อ่ะเดี๋ยวขอไปตีกดข้ามครบก่อน เดี๋ยวผมกดข้ามรัวๆเลย อ่ะกดไป โอเคครับผมก็กลับมาครับ รอบนี้กดข้ามในครั้งที่สามเนี่ยได้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ จบไปอะตรงนี้ก็ตีตะขาบครบสามไม้นะครับ มาดูกันว่า damage รวมที่เราทำได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ป๊าด สี่พัน ล้าน โอ้โห ก็อันดับหนึ่งนะฮะ มาตรงนี้ สี่พัน ล้านนะท่านผู้ชมบ้าไปแล้ว ถ้า damage มาตรงนี้เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเจอกันแน่นอนนะสำหรับเจ้าบอสโบรอนนะครับในบอสกิลเนี่ยน่าจะกลับมาตีกันเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะโค่นมาให้ได้เพราะว่า damage เราเริ่มเยอะแล้วนะฮะโอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการตีตะขาบครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ